ถือโอกาสสวัสดีนะครับ ชาววัว <laughs> และเกษตรกรทุกท่านนะครับนะ ก็ วันนี้ ผมต้องขอโทษนะ ที่ไม่ได้ไลฟ์สดหรือไม่ได้ลงคลิป ตลาดนัดวัวควายพะเนียดนะครับนะ เนื่องจากว่า มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับนะ เพราะผมถ่ายทำภาพลงไปแล้วก็ จะมีเสียงเพลงแทรกซ้อนจากงาน ทำบุญต่างๆแถบ <coughs> ตลาดนัดวัวนะครับนะ ก็ผมก็เลยจำเป็นจะต้อง ปิดคลิปผมไปนะครับนะ ผมถ่ายมาก็ลงไม่ได้ครับ วันนี้ อยากจะคุยกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ชาววัวและก็ชาวตลาดนัด ทั่วไปนะครับนะ ผมมีกากน้ำตาลมาขายนะครับนะ กากน้ำตาลเนี่ยก็เป็น เป็นผลผลิต จากการผลิตน้ำตาลทรายของโรงงานผลิตน้ำตาลทรายนะครับ กากน้ำตาลเนี่ยก็ มีชื่อเรียกทั่วไปว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า molasses หรืออาจจะเป็น black chicle black chicle อ่า chicle กากน้ำตาลเนี่ย <coughs> มีลักษณะเป็น น้ำ สีดำนะครับนะสีน้ำตาลดำเข้ม ข้น ความเข้มข้นเหนียวหนืดนะครับนะพวกนี้ จะหนืดหนืด ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลทรายนะครับของโรงงานผลิตน้ำตาลนะครับ สำหรับกากน้ำตาลนี่ก็ จะมีความหวานอยู่บ้างนะครับนะ ยังมีความหวานอยู่ ทำไมผมถึงมากล่าวถึงกากน้ำตาลนะ กากน้ำตาลจากผลผลิต ที่เหลือใช้นี่แหละครับมันเป็นประโยชน์ มันยังมีประโยชน์ที่จะมาสร้างประโยชน์ได้นะครับนะ เอามา ได้หลายอย่างนะได้อุตสาหกรรมการทำทำเหล้า ทำสุรานะ ก็ได้ ทำปุ๋ย ออกมาเป็นอาหารสัตว์ก็ได้นะครับ หรือจะปรับปรุงบำรุงดินก็ได้ผสมดินนะครับ หลายอย่างนะครับนะ <coughs> ซึ่ง <coughs> ต้องขอโทษนะครับนะ ซึ่งภายใน ภายในกากน้ำตาลเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุหลายๆตัวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรพวกนี้นะครับนะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็น เป็น ธาตุที่ต้องการของพืชนะ เพราะฉะนั้นเขาจึงนำมาทำปุ๋ยนะ แล้วก็ยังเป็นอาหารจุลินทรีย์นะ ได้นะเป็นตัวช่วยย่อยอะไรพวกนี้ ก็ พูดถึง คุณประโยชน์มีเยอะนะครับนะยังมีประโยชน์ของเหลือใช้ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ผมจะมาพูดเรื่องการนำมาทำอาหารสัตว์นะครับ การทำมาการทำอาหารสัตว์เนี่ย เนื่องจากกากน้ำตาลมีรสหวานใช่ไหมครับยังมีรสหวานอยู่ ถ้าหากว่าเราเอานำผสมน้ำ ไปราดฟางนะ ก็อาจจะใช้ยี่สิบลิตรต่อ เอาง่ายๆแบบชาวบ้านก็คือสักสองแก้วกาแฟนะนะ ผสมกับน้ำ น้ำสักยี่สิบลิตร คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปรดฟางนะนะ เวลาเราวางฟางแล้วเราก็ ใช้บัวรดน้ำแล้ววิท ราดฟางน้ำเรา ก็จะทำให้ฟางนุ่ม เนี่ยแล้วก็ มีรสหวานชวนกิน วัวก็จะกินอาหารได้มากขึ้นนะครับนะ ราดฟางหรือหญ้าแห้งนะครับนะ ก็ได้ อันนี้วิธีแรกนะครับ อันที่สองคือเราจะไปทำ อาหารหมัก เช่น พวกข้าวโพดหมัก หรือกากมันล้างอะไรต่างๆนั่นนะ พวกที่เขาไปทำกากมันล้างนะก็จะใช้ กากมันแล้วก็พวก อะไรจุลินทรีย์นะครับแบคทีเรียแบคทีเรีย แบคทีเรียทำขนมปังเราเนี่ยนะนะ แล้วก็ใช้กากน้ำตาลนะ เป็นตัวประสานเข้าไปอีกตัวทีหนึ่งนะครับ เป็นอาหารของแบคทีเรียนะ ก็ไปหมักไว้สัก สิบห้าวันถึงสามสิบวันนะครับก็สามารถเลี้ยงอาหารได้แล้วนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าหมักกากมันล้าง หรือข้าวโพดก็ได้นะครับ อ่า เนี่ยคือประโยชน์ ของการ ของกากน้ำตาลทางด้านอาหารสัตว์ แล้วนอกจากนั้นก็ยังทำ ทำเป็น ปุ๋ยจุลินทรีย์ได้อีกนะครับนะ การทำปุ๋ยจุลินทรีย์นี่ก็ ไม่ยากนะครับนะ เราใช้เศษอาหาร หรือใช้เศษปลานะปลาที่เรา ชาวบ้านเนี่ยที่มีปลา เศษปลาที่ หรือเศษอาหารต่างๆที่เรากินอยู่ทุกวันมีถังบรรจุ ผมเคยลงให้ดูนะครับนะ แล้วก็เก็บใส่ถังเก็บเศษอาหารเศษผักเศษหญ้าอะไรได้ทั้งนั้นนะครับนะ ลงไปหมักไว้ในถัง แล้วเสร็จแล้ว ก็ผสมกากน้ำตาลกับน้ำ นั่น ผสมกากน้ำตาลกับน้ำอัตราส่วนก็ ประมาณน้ำยี่สิบลิตร ใช้กากน้ำตาลสัก ครึ่งลิตรนะ ครึ่งลิตร แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ผสมกับ พอดสองถ้าจะทำจุลินทรีย์นะพอดสองของกรมพัฒนาที่ดินเขา ไปขอได้เขาให้ฟรีนะครับนะ <laughs> นะเขาให้ฟรี แล้วเราก็ เทลงไปใน ถังเศษอาหารที่เราไว้ในถังเก็บไว้ในถังให้เต็ม ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับนะ มันก็ จะเริ่มจุลินทรีย์ก็จะเริ่มเจริญเติบโตแล้วก็ย่อยสลายพวกเศษอาหารพวกนั้น นะ สักประมาณเดือนกว่าๆนี่ก็เริ่มใช้ได้แล้วตักไป ผสมกับน้ำ ลดต้นพืชเราได้เลย นะครับอันนี้ก็ประโยชน์ของกากน้ำตาลนะครับทางด้านการเกษตรนะครับ ส่วนทางด้านอื่นๆทางด้านอุตสาหกรรมทำเหล้าทำอะไรพวกนี้ผมจะไม่กล่าวถึงนะครับ มีประโยชน์มากมายมันมีสารอาหารนะ สำหรับวัวควายที่เกษตรกรชอบเลี้ยง มันก็จะเป็นการประหยัด ต้นทุนไปนะครับนะ ของเหลือใช้พวกนี้ แล้วผมก็มี กากน้ำตาลนะ จำหน่ายทุกวันเสาร์และวันอังคารที่ตลาดนัดวัวพะเนียดนะครับ ผมขายอยู่ ถังถังละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับขนาดบรรจุก็ยี่สิบกกนะยี่สิบกิโล หรือสามถัง หนึ่งพัน บาท ก็ มาซื้อได้ ทุกวันเสาร์ และวันอังคารนะครับที่ผมไปตลาดนัด ตั้งแต่เวลา ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ถึงประมาณสักเก้าโมงนะ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ไม่เกินสิบเอ็ดโมงอ่ะนะครับนะตลาดวายนะครับผมก็กลับแล้วนะ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรชาววัวนะครับนะ ที่มาตลาดนัดวัวพะเนียดนะครับนะ แล้วก็ผมต้องขอขออภัยชาวตลาดนัดวัวพะเนียดนะครับนะ สาเหตุที่ผมไลฟ์หรือลงคลิปไม่ได้สองสามเที่ยวที่ผ่านมานะครับนะ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับนะเพราะว่ามีงานข้างๆตลาดพอผม ถ่ายทำลงไป ก็ลงไม่ได้หลายคลิปนะครับนะก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะที่นี้ด้วยนะครับนะ สำหรับ ชาววัวตลาดนัดวัวพะเนียด ไว้ผมจะปรับปรุงและแก้ไขพัฒนา ลงให้ท่านดูใหม่นะครับเนาะ จะติดตามข่าวสารต่างๆช่วงนี้ เขาบอกราคาวัวขยับ ก็ยังไม่ได้ขยับรุนแรงนะครับนะ เพียงแต่ว่าการเลี้ยงสัตว์นะ การตลาดการค้าขายการลงทุนเนี่ยมันมีการเสี่ยงนะ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับนะ ก็ พยายามติดตามสภาวะการตลาดและการเลี้ยง ถ้าว่า มันขยับขึ้นมาก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับเนาะ การซื้อเข้า ก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ การขายก็อาจจะมีกำไรขึ้นมากกว่าเดิมแต่ว่าการลงทุนก็ต้องสูงขึ้นนิดนึงนะครับนะมันเป็นผลพวงนะ เพราะฉะนั้นการทำการทำธุรกิจหรือการทำการค้าขายการประกอบอาชีพ ก็ ต้องใช้ความสามารถนะครับนะแล้วก็ติดตาม ผมฝากพี่น้องชาววัว ตลาดนัดวัวพะเนียดด้วยนะครับนะ แต่อย่าลืมนะครับนะ ถ้าอยากจะซื้อน้ำตาลหรือกากน้ำตาล ก็มาที่ตลาดนัดวัวพะเนียด ผมมีจำหน่ายทุกเสาร์และก็วันอังคารนะครับ ถังละสามร้อยห้าสิบขนาดบรรจุยี่สิบกิโลแล้วก็ สามถังพันนะครับนะ <laughs> พบกันได้นะครับนะ สำหรับคลิปผมนะครับนะหรือช่องผมเนี่ย ก็สามารถเปิดรับสมาชิกได้นะครับนะ ท่านที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิก ได้ติดต่อกันได้ใกล้ชิดกันก็เรียนเชิญนะครับนะ แล้วก็ท่านที่เป็นสมาชิก จะได้รับประโยชน์ในการชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วก็คลิปพิเศษที่ผมทำขึ้นนะ ผมจะทำขึ้น ก็มี ปรับปรุงผมกำลังปรับปรุงนะครับวิธีการทำ วิธีการทำน้ำหมัก วิธีการ ใช้กากน้ำตาลเลี้ยงสัตว์ วิธีการทำ อาหารหมักอะไรพวกนี้นะครับ หรือความรู้ใหม่ๆที่ผมมีนะครับ ผมก็จะลงให้ท่านได้ชม ก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาชมนะครับนะ แล้วนอกจากนั้น ก็จะได้ใช้สติ๊กเกอร์สวยๆนะเวลาผมไลฟ์สดนะครับ ผมไลฟ์สดขึ้นมานะครับนะ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks นะครับนะ แล้วก่อนจากกันนะครับนะ ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับนะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง นะครับนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้เทวกาลาท่าน สวัสดีครับ